โอเคนักล่าบอนไซครับ
ทุ่งหนึ่งใช่ไหมรู้จักเปล่า
เทคนิค อันนี้เราไปขุดมามันเป็นไม้ล้มอยู่
เนี่ยทุ่งเนี้ย
มันเป็นต้นโพนะครับนอน นอนอยู่อย่างเงี้ย
อะไรออก
เป็นซาก
เนี่ยทุ่งหนึ่งอ่ะ
พอจับโยกโยกแล้ว
ไม่รู้
เฮ้ยมันหลุดขึ้นมา <laughs> ติดมือขึ้นมา เดี๋ยวเราไปสร้าง เป็นงานบอนไซต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเฉือนนี่นะครับ แล้วก็เลี้ยงกิ่งหนึ่ง
เดี๋ยว
กิ่งสองขึ้นมาเป็นงานบอนไซ กับอีกมุมหนึ่ง ว่าจะทำเป็นแนวนอนอย่างเงี้ย แล้วหากระถางใส่ เป็นป่ารากเดียวนะฮะ
แต่บารักเดียว
ระหว่างระหว่างไปดึง ได้ต้นไกลมาด้วยนะครับ
ก็ไร
เป็นไม้คนคู่เป็นไม้เก่านะครับดูราก อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวตัดแต่ง ไปดูทิศทางว่า จะเป็นอะไรได้บ้างนะฮะ ต้นเล็กก็มา สวยเลย ดูว่าจะรอดไหมตอนนี้มันแต่ติดรากฝอยมาเหมือนเดิมครับตัด แต้ม ปูนแดงแล้วก็ลงกระถาง แต่ที่ชอบมากก็คือต้นนี้ โหดมาก อ่ะ โพไซไกลกล่าครับไม้หาได้ตามข้างทาง
ข้างทางที่ไหนเขาก็ไปในป่าดิครับ
โอเคเดี๋ยว ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวถ่ายอัปเดตลงให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับ
ไม่
ตอนนี้ก็ไปกับไม้
หายอะไร
ที่ขุดมาแบบง่ายดายใช้มือดึงขึ้นมา
ใช่
ครับ
พูดแบบ
โอเคแล้วก็ สร้างบอนไซนะครับ
ข้างบนไทย
ไปเลยครับ
น้ำมูกไม่ไหล นี่ออมออมเฮ้ยเจอแล้วค่ะ มันตัวใหญ่มากเลยค่ะทุกคน ใช่ไหม
ร่างกายมาก <laughs> เหนื่อย
อุ้ย
อ้าวไม่เหยียบโอ้ย
มันชอบหลุด ไอ้ไอออมใส่รองเท้าผิดคู่แล้ว เบิร์ดไปเยอะเลย ก็เปลี่ยนรองเท้ากันเลยไหม เอา ดูเอามา เอาอ๋อม เมื่อไหร่จะพาหมดไออ๋อมบอกว่าปวดขาแล้วนะใช่ไหม คิดในใจแน่นอน
โอ้เหนื่อย
ถูกปุ๊บนี่
เฮ้ย
ไง
นี่ครับเพื่อนๆมาดูอายุไม้กัน
โอ้
มานับอายุไม้กัน
อายุไม้เหรอขอให้ดูตรง
หนึ่งปี สองปี
สองปี
สามปี
สามปีสี่ป
สี่ปีห้าปี
ี ห้าปีอุ้ย
ไม้อายุน่าจะไม่ต่ำกว่าห้าปี
ฮะอ้าวมันเป็นอันเนี้ย
โอเค ก็เดี๋ยว หากระถางที่สวยใส่นะครับ
อันนี้คืออะไรเอาไปดูหน่อย
เหนื่อย นะครับ แล้วก็ สร้างงานบอนไซต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้อัปเดต ให้ดูเรื่อยๆนะครับ นะครับเพื่อนๆหลังจาก ตัดเขียงแล้วนะครับ บอนไซ ต้นโพนะครับ ที่ไปขุดกันมานะครับ ก็เอามาทาปูนแดงไว้นะครับแล้วก็เอามาลงกระถาง อ่าผมจะใช้ด้านนี้เป็นหน้าไม้นะครับ แล้วก็ โชว์รากตรงนี้อ่า ต้นนี้แบบขุดง่ายมากนะครับไปเจอมันเป็นไม้ซากแล้วก็ขยับขยับ ก็หลุดออกมาเลย โอเคเดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับบอนไซที่สวยแบบบ้านๆนะครับเดี๋ยวจะ ออกขุดมาให้ดูเรื่อยๆนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
The Bluetooth device is ready to pair.